ตรงปกนะคะ รถจักรยานไฟฟ้า ลุยน้ำได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นหนึ่งสาเหตุใหญ่ ๆ เลยนะ ที่ทำให้ขดลวดทองแดงไหม้นะคะทำให้ขดลวดในล้อมอเตอร์ brushless ไหม้นะคะป่ะเดี๋ยวไปดูกันให้ช่างทองพูดให้ฟังเลยค่ะ นี่นี่คือตรงไหม้นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองชี้ให้ดูนะ
ก็นี่นะครับ อันนี้ก็จะ ไหม้นะครับ ขดลวดนะครับ ก็ถามว่าป้องกันน้ำได้ไหมก็ นี่นะครับ ก็อาจจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ วิธี ป้องกันหรือวิธีเช็คนะครับ ก็คือให้เราขึ้นล้อลอยนะครับ แล้วลองหมุนดูนะครับ ว่าล้อเขาให้การฟรีตัวดีไหมนะครับ อย่างตัวเนี้ยคือเขาหมุนไม่ไปนะครับ คือลูกปืนแตก นะครับ แตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างจะลองหมุนดูนะครับ อ่ามีแต่นิ้วหมุนนะครับ เห็นไหมครับ
พี่ๆทำอย่างเงี้ยกึกกักกึกกักแต่ได้เห็นว่ามันมันกึกกักกึกกักเห็นไหมคะ เรามันมีการกึกกักกึกกักกึกกักเนาะก็คือถ้าเรารู้ว่ารถเราผ่านน้ำมา ลุยน้ำท่วมมา ให้เราขึ้นล้อลอยเพื่อเช็คล้อก่อนเลยนะคะ เนาะอย่าเพิ่งใช้งานนะคะ ถ้าใช้งานเหมือนเราฝืนเขานะ จะทำให้ล้อเขาไหม้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะจะมีจะนิ้วที่หมุนนะ ช่างทองมาร์กเมจิกแดงไว้ให้แล้ว
ถ้าหมุนกลับมันมันหมุนกลับได้อยู่ครับ หมุนกลับมาแล้วก็มาติดทางนี้อีกนะ
ก็ได้นิดนึง เออ มันก็จะอยู่จุดเดิมนะคะ หันมาทางนี้หน่อยค่ะ
นะ
เห็นไหมคะ
อ่า
ลูกปืนเนี่ยต้องหมุนติ้วได้เลยนะคะ
โอเค
เนาะ จะมากึกกึกกักกักอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นระบบรถไฟฟ้านะ จะทำให้ขดลวดช็อต ช็อตเสร็จแล้วก็เกิดอาการไหม้นะคะ เนาะ ช็อตไปที่เซ็นเซอร์ ช็อตไปที่ขดลวด
ส่วน
แล้วก็ไหม้ในที่สุดเนาะ
ส่วนข้างนี้ก็
ขึ้นล้อลอยแล้วหมุนเนี่ยหมุนหมุนหันมาฝั่งนี้ได้ไหมคะ
ยังยังพอได้นะครับ
ให้เห็นเนาะ เดี๋ยวทำเสร็จจะให้ดูนะคะ แต่ว่าเมียช่างคิดว่าเมียช่างพูดแล้วทุกคนน่าจะรู้เนาะ น่าจะพอเข้าใจนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าได้ประโยชน์มากๆนะคะ
เดี๋ยวก็จะวางใหม่นะครับ
ล้อนี้ลูกค้าส่งมาจากนครพนมต้องพันขดลวดทองแดงใหม่ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพันขดลวดทองแดงใหม่กันนะคะ ที่สำคัญเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับรถไฟฟ้าที่ใช้กันเยอะมากๆนะคะ แต่ว่ามองข้ามจุดๆนี้ไปก็คือคำว่ารถไฟฟ้าโดนน้ำไม่ได้แน่นอนค่ะเนาะโดนผ่านได้ค่ะ แต่ว่าไปจอดตากฝนอย่างเงี้ยเขาเริ่มมีปัญหาแน่นอน อาจจะไม่มีตอนนั้นนะคะ อาจจะมีในระยะเดือนสองเดือนก็ตอบยากเหมือนกันค่ะ รถแต่ละรุ่นเขาก็กันน้ำมาไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ